สวัสดีค่ะ
โอ้มันขี่ไก่ สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผมอ่า เมื่อกี้ดีเดย์ไม่อยู่บ้านเนาะครับผมไปบ้านมะนาวมาเนาะครับผม
อืม ค่ะ
ไปไปดูกล้วยด่างครับผม เพราะว่าอันลุง ลุงลุงพงษ์นะครับผม ลุงพงษ์เพื่อนบอกว่ามีกล้วยด่างที่บ้านมะนาวเนาะดีเดย์ก็เลยเข้าไปดูเนาะครับผมบ้านยังเฮือไปมาเหรอ
ค่ะ โอ๊ย จำบ่ได้แล้ว
จำบ่ได้ว่าสั้นบ้านมะนาวเนี่ยนะครับผม
ค่ะ
อ่า เราก็เลยเดินทางไปดูเนาะว่าเป็นกล้วยด่างสายพันธุ์อะไรเนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่า กลับมาถึงครับมาเจอปูนเนาะ ปูนพี่เอ็มเดอร์พี่เอ็มเดอร์แมงกะบี้แล้วก็พี่ไทยบ้านนอกเนาะครับผมเพื่อนเอาปูนมาส่งครับ
กับ ไทยบ้านนอก ค่ะ
สงสัยเหนื่อยกันนะครับผม
<laughs>
ครับผมมันยกขึ้นเองยกลงเองมาท่านครับผม
คือ <laughs>
มันติดต่อดีๆไม่ได้นะครับผมดีๆไม่ได้เอารถอีกเครื่องหนึ่งไปนะครับผม
<laughs>
ก็ขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่เอ็มเดอร์แล้วก็พี่
ไทยบ้านนอก
แมงกะบี้แล้วก็พี่ไทยบ้านนอกนะครับผมที่
พี่ไทยบ้านนอกนะคะเนาะ ที่เป็น
อ่าเป็น
ธุระให้เนาะ
ธุระเอาปูนมาส่งเนาะครับผม
มาส่งน้องให้น้องเทบ้านนะคะ
ครับผม อันนี้ มันน่าจะดูก่อนว่าอันไหนมันเทได้ใช้ได้ไม่ได้เนาะมันเป็นปูนเก่าเนาะครับผม
ค่ะ
ปูนเก่าที่แบบ
แกะแกะให้ลูกหน่อย แกะให้ลูกหน่อย
มันโดนฝนครับผม โดนฝนแต่มันดีเดเห็นที่มันเป็นกระสอบที่มันน่าจะใช้ได้อยู่
ค่ะ
ครับผม
อันนี้ใช้ได้ประมาณกี่กระสอบคะเนี่ย
สองครับผม
อ๋อ
สองกระสอบก็เหลือเฟือแล้วครับผม
ค่ะ แล้วที่เหลือล่ะคะ
ที่เหลือมันแข็งครับผม
แกะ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 ให้หน่อย แกะให้หน่อยค่ะ แกะให้น้อง แกะให้นางหน่อยค่ะ
อันนี้อันนี้เอามือมา ครับผมพอดีเลยดีเดย์ก็จะทำข้างหลังด้านนี้นะครับผมไอ้ตรงนี้ด้วยเนี่ยเนี่ยนะตรงนี้ ครับผมตรงนี้นะครับผมดีเดย์จะทำเป็นขั้นบันไดเนาะแล้วก็ข้างหน้าครับผมข้างหน้าตรงนี้ครับผมเนี่ย
ค่ะ <chuckles> ค่ะ
ครับผมตรงนี้ด้วยนะครับอันนี้จะเป็นขั้นบันไดเนาะครับผมแล้วก็มาฝั่งนี้
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ข้างหลังบ้านเนาะครับผมตรงนี้แม่มุกตาลื่นลื่นบ่อยแล้วนะครับผม
ค่ะ
อ่าดีเดย์ก็จะทำเป็นขั้นบันไดลงไปเนาะ
แล้วเราก็จะปรับมาเป็นที่ล้างถ้วยชามแล้วเนาะ
เดี๋ยว ครับผม ครับแล้วก็เดี๋ยวทำที่ล้างถ้วยชามข้างบนฝั่งนี้ครับผมเราจะได้ไม่ต้องลงไปข้างล่างเดี๋ยวต่อท่อน้ำขึ้นมาฝั่งนี้ขึ้นมานี้
ค่ะ ค่ะ
มาให้ครับผม แล้วก็ถ้าเหลือนะครับผมถ้าเหลือจากข้างนอกเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะเอาข้างในด้วยเนาะ
เอาโซนด้านนี้นะคะค่ะ
ครับผม เพราะว่าดีเดย์จะเอาตรงนี้ออกวันนี้
เพราะว่า
เนี่ยครับผมเดี๋ยวดีเดย์จะรื้อตรงนี้ออกนะครับผม
เพราะมันโยกเยกแล้วเนาะ
รื้อออกครับผมใช่เลยครับผม
นี่
อ่า อันนี้ตั้งแต่ตอนเรามาแรก ๆ เลยเนาะ มาแรก
ค่ะ
ๆ เราไม่มีชั้นวางของเนาะครับผม
ค่ะ
ไม่มีชั้นวางของก็เลยต้องเอาไม้ไผ่เนาะ ไม้ไผ่เก่าแล้วก็ตะปูเก่าเนาะมาตอกเนาะ
ค่ะ
อันนี้เนาะ ตอนแรก ๆ ตอนไม่มีตะปูแม้กระทั่งตะปูเลยนะครับตอนนี้ครับผมได้ถอนเอาตะปูมาตอกใหม่เนาะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืม
วันนี้ก็แก้น้องไก่ได้อยู่นะคะแต่มันก็โยกเยกแล้วค่ะ
ครับผม
เราต้องถอนนะคะเพราะว่ามัน
ครับผมเดี๋ยวเอาไม้ไปใช้ประโยชน์อย่างอื่นเนาะครับผม
ค่ะ
มันจะได้มีพื้นที่กว้างกว่านี้ แล้วก็เราสามารถที่จะเทปูนได้เนาะครับผม
ค่ะ
แต่เราก็ต้อง หิน
ค่ะ
กับทราย
แล้วเราใส่หินกับทรายอย่างละคิวนะคะ ถึงจะทำตรงนี้ได้เนาะ
อืม แมนแมนใช่ใช่ใช่
ค่ะเพราะบ้านเราก็เหลือตรงนี้นะคะ
ครับผมแล้วก็ฝั่งนี้
มานี่ ฝั่งนี้ค่ะอืมฝั่งนี้มันจะเป็นรอยตัวฝั่งที่นอนมุกตานั่งก็เรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับผม
ตรงนั้น
ครับใช่ครับ
เราเทพื้นเรียบร้อยแล้ว เหลือแต่ฝั่งนี้ค่ะมา
ครับผมถ้าอ่าถ้าเราเทพื้นไปแล้วมันก็ทำความสะอาดง่ายเนาะครับผม
ค่ะมันก็กวาดไปถึงกันเลยเนาะ
อืม ใช่แล้ว
ค่ะ โอเค นี่ก็จะเป็นมุมข้างบ้านเรานะคะ จุดนั่งกินข้าวกันตอนเช้านะคะ ถ้าเราอยากกินตรงนี้เราก็กิน หรือว่ามีแขกมาเราก็กินตรงโต๊ะตรงนู้นก็ได้ค่ะ
ครับผม
โอเคนะ
แล้วก็เรายังจะทำอีกเยอะอยู่เนาะครับผมเพราะว่า มันถ้าจะเป็นร้านจริง ๆ มันก็ต้องมียื่นออกไปข้างหน้าอีกเนาะ
ค่ะ
ยื่นออกไปข้างหน้าสักสองโต๊ะเนาะครับผม
ค่ะ
อ่า ดีเดกะว่าจะต่ออีก เปิดร้านน่าจะเปิดตอนนั้นช่วงหน้าหนาวนะครับผม เพราะว่าถ้าเปิดหน้าฝนมันลำบากมันเละเละเหมือนข้างหน้าตอนเนี้ย
ค่ะ ค่ะ อันนี้คือห้องเรานะคะ กันฝาผนังกันห้อง คือตอนนี้มันเละมากค่ะหน้าบ้านเนาะ
ครับผมใช่แล้วครับผมถ้ารถวิ่งเข้าวิ่งออกมันก็จะเละประมาณนี้เนาะ
อ่า นี่เขารถรถของพี่เอ็มกับพี่เอ็มพี่บ้านนอกนะคะ พี่ไทยบ้านนอกเนาะ
ครับผม ขนาดไม่ได้ทุกวันเนาะเนี่ยเนาะ
ค่ะ ขนาดพี่มาวันวันเว้นวันนะคะ มันยังขนาดนี้ค่ะ โอเค ส่วนบ้านตรงข้ามเพิ่งกำลังทำเปิดร้านขายของเหมือนกันนะคะ
ครับผม
มันจะขายของพวกกับข้าวหรือเปล่าคะ โอเค
ครับผมเดี๋ยวนี่แหละ ทำตรงนี้ตรงนั้น แต่ไม่รู้ว่าปูนจะพอไหมเดี๋ยวดูก่อน เอาเน้นๆเลยคือบันไดทางลงอะตรงเราลื่นก่อน
ค่ะ
อืม ทางลงไปห้องน้ำเนาะครับผม
ค่ะ
ถ้าเหลือเราก็ค่อยว่ากันไปอีกเนาะครับผม
ค่ะ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ดีๆขอจบคลิปเนาะครับผมอ่าขอบคุณพี่เอ็มเดอร์เนาะครับผมแล้วก็แมงกะบี้เนาะที่เป็นเอ่อพี่ไทยบ้านนอกเนาะครับผมและที่เป็นเอ่อ
ค่ะ แล้ว ธุระให้
ธุระ เอาปูนมาให้เนาะครับผม
<laughs> ขอบคุณมากๆนะคะ
ถึงแม้จะเป็นปูนเก่าเนาะเราก็เอามา อ่าประยุกต์ทำอะไรได้ประโยชน์ได้เนาะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ดีเดย์ก็ขอขอบพระคุณครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ